สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันเหมือนเดิมเลยนะครับพระเครื่องทั่วไทยกับตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะครับ 0966614848 นะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ มา วันนี้มีค่ำเย็นนี้ก็เอามาอีกชุดหนึ่งนะครับ หลากหลายราคานะครับ เพราะว่าเอาลงของแพงก่อนนะ จับราคาองค์แพงๆก่อนนะ ไล่ไปของถูกๆนะพี่นะ อ่ะเราก็จะเป็น step กันแบบนี้แหละครับ มาเราไปเริ่มองค์ที่หนึ่งเลยดีกว่านะพี่นะ นี่องค์ที่หนึ่งนอแรดนะครับนี่ที่เขาบอกกันว่าเป็นนอแรดนะนี่มีจานด้วยนะครับ น่าจะใช่แหละเนาะนอแรดอะ เอา 1,000 บาทหรือว่าเขาอะไรก็ไม่รู้นะ เอา 1,000 บาท ไม่นอแรดก็เขาอะไรสักอย่างแหละพี่เอา 1,000 บาท ขนาดเหรอ ขนาด เอานี่บอกไม้บรรทัดบอกแล้วกัน ความสูงนะครับนี่ความสูงนะพี่ยาวประมาณ4เซนครึ่งนะครับความสูงยาวประมาณ4เซนครึ่งนะพี่นะ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ3เซนนะครับความกว้างนะ เทียบกับเหรียญบาทนะ ใหญ่กว่าเยอะแยะนะครับนี่ ใหญ่กว่าเยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับเทียบกับเหรียญบาทนะครับดูโคนมันนะ ปลายนะครับนี่ 1,000 บาทนะไม่รู้เขาอะไรหรือว่านอแรดหรือเปล่าไม่รู้นะไปลุ้นกันเอาเองนะพี่นะ รายการที่1 1,000 บาทนะครับ ขายถูกแล้วช่องผมอะไม่เชื่อลองไปดูช่องอื่นได้เลยนะครับแพงกว่านี้เลยการันตีนะครับ ตัวขายไม่แพงอยู่แล้วนะพี่นะมาต่อไป2กับ3นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรรุ่นกรมตำรวจกระไหลทองนะครับเอาองค์ละ500 บาทนะพี่นะนี่เอาองค์ละ500 บาทนะครับเลี่ยมเพชร นะครับนี่สวยๆเลยนะพี่นะเอาองค์ละ500 บาทนะครับหลวงพ่อโสธรรุ่นกรมตำรวจนะครับ เอาองค์ละ500นะ นี่องค์ละ500 บาท2กับ3นะครับ2กับ3องค์ละ500องค์ละ500 บาท2องค์ก็คุยกันได้ลดหย่อนกันได้นะพี่นะ ไม่แพงไม่แพง อ่ะเรามาดูอันนี้ดีกว่า นี่หลวงพ่อเงินปี15คอแอลนะครับเนื้ออัปปาก้านะพี่นะ องค์นี้นะ เอา 1,000 บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับคอแอลปี15นะพี่นะเอา 1,000 บาทกิ่งดังกังวานนะครับ สภาพก็โอเคอยู่นะพี่นะนี่ 1,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับ มาองค์ที่4นะครับ ช่องผมขายไม่แพงนะพี่นะ ไม่เชื่อไปดูราคาช่องอื่นก่อนได้เลยนะครับพระราคาพระหน้าพระคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าเหมามาบางทีก็หน้าพระคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยเช็คราคาดูก่อนได้ผมขายไม่แพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เขี้ยวแกะหรืองานะครับงาแกะโหใหญ่ด้วยนะพี่นะงาแกะหลวงปู่ทิมนะครับนี่ดูดิเลี่ยมกันน้ำนะครับกรอบไมคอนอย่างดีนะครับ เอา 1,200 บาทนะพี่นะ 1,200 บาทนะครับ นี่ใหญ่อยู่นะพี่นะใหญ่อยู่นะครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับนี่นะครับ งาแกะนะครับ มีจานนะครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะตะก้นฝั่งตะกรุดด้วยดูแล้วอะนี่ เอา 1,200 บาทนะครับรายการที่เท่าไหร่เอ่ยรายการที่5นะพี่นะองค์ที่5นะครับ1,200 บาทนะพี่นะ ต่อไปเอาอะไรกันต่อดีอะเอานี่ดีกว่าชินราชอินโดจีนนะครับ นี่อันนี้จะเป็นพิมพ์แต่งธรรมดาอันนี้จะเป็นแต่งสามกษัตริย์สามทอดนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันอยู่นะพี่นะ อันนี้ เอา800 บาทแล้วกันนะพี่นะองค์ที่6นะครับนี่นะครับ มีโค้ดนะครับ นี่นะครับเอา800 บาทนะพี่นะ800 บาทนะครับชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์แต่งนะครับ รายการที่6นะครับ กูก่อนแล้ว ต่อไปครับรายการที่7องค์นี้จะเป็น3ถอดองค์นี้จะแพงหน่อยนะพี่นะ นี่องค์นี้จะแพงหน่อยนะครับ นี่จะมีจะถอดได้1ถอด อ้าว นี่เป็น3ถอดนะพี่นะ นี่3ถอดแล้วก็เนื้อ3กษัตริย์นะพี่นะ 1,500 บาทนะครับนี่ชินราชอินโดจีนนะครับแต่งแบบว่า3ถอดนะพี่นะ นี่มีโค้ดนะครับ แล้วเขาก็ไปชุบเป็น3กษัตริย์นะพี่นะสวยงามมากๆนะครับ3ถอดเนี่ย ขายไม่ได้ว่าจะขึ้นคอนะครับเลี่ยมขึ้นคอใช้เองนะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะ 1,500 บาทนะครับนี่เอาที่ 1,500 บาทนะพี่นะ สวยๆนะครับจับต้องได้ราคานะครับไม่แพงนะพี่นะ 1,500 บาทรายการที่7นะพี่นะนี่ ใครมีงบจัดไปเลยนะครับ ต่อไปครับ มาดูปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหรือวัดหนังวะเนี่ย เอาองค์ละ800 บาทนะพี่นะเอาองค์ละ800 บาทมาดูองค์ที่8กันก่อนนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่8นะครับปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เอา800 บาทนะพี่นะนี่เอา800 บาท องค์นี้องค์ที่8เอา800 บาท ต่อไปครับองค์ที่9ก็เอา800บาทนะพี่นะ องค์ที่9ก็800บาทเดี๋ยวให้ดูมา มาดูองค์ที่9นะ นี่ ชอบรักแบบไหนชอบเนื้อแบบไหนนะครับนี่จัดไปเลยนะพี่นะมี2เนื้อให้เลือกเลยนะครับ นี่นะครับ800บาทนะครับ จัดไปสวยๆเลยนะพี่นะ สวยคนละแบบ ต่อไปองค์ที่10องค์ที่10เอานี่ดีกว่ากิ่งราชการนะครับนี่เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ อันนี้เหมือนใช่โลหะผสมนะครับกิ่งราชการเอาองค์ละ800บาทนะครับมีหลากหลายพิมพ์นะครับนี่ เอาองค์ละ800บาทนะพี่นะ นี่มาดูองค์นี้ องค์ที่10กันนะครับองค์นี้องค์ที่10นะพี่นะ นี่องค์นี้องค์ที่10นะครับ พระชัยราชการนี่หรือพระกิ่งราชการแหละประมาณนั้นนะครับ800บาท ต่อไปก็11กับ800บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ชอบก็ จัดไปเลยนะพี่นะชอบจัดไปเลยเอาหลายๆองค์คุยกันราคากันได้นะครับ11ต่อไป12 13นะครับนี่12 13กันเนื้อสวยใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับผิวเปิด ฐานหนาๆนะพี่นะ12 13องค์ละ800บาท12 13องค์ละ800โอเค นี่นะครับ ดู สวยเนื้อจัดเลยนะพี่นะ ต่อไปมาชมองค์ที่14กันต่อดีกว่านะพี่นะมา14มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิม นะครับเล่มนี้เอา 1,500 บาทเล่มนี้เอา 1,800 บาท อันนี้สามกษัตริย์งาแท้ปอกเงินนี้นาคเดี๋ยวดูเอาทีละอย่าง รายการนี้รายการที่14นะพี่นะยาวนะ ดูความยาวกันก่อนนะ โคตร โคตร exclusive เลยนี่2นิ้วนะครับยาว2นิ้วนะพี่นะ เป็นไงนี่ใบก็1นิ้วนะใบนิ้วเดียวเองน่ารักน่ารักนะครับ 1,500 บาทเพราะว่าเป็นปอกเงินนะครับ นี่เป็นงานะพี่นะงา นี่อันนี้ตัวก็เป็นงาปอกก็เป็นงาแล้วเขาก็หุ้มเงินนะครับแล้วก็จับ แหนนาคนะพี่นะ 1,500 บาทนะครับนี่นะครับ ชอบก็จัดไปได้เลยนะพี่นะโอ้ย นี่เป็นไง มีดหลวงพ่อเดิมสาลิกาสาลิกาเลยองค์ที่รายการที่14 1,500 บาท ถูกมากนะ การันตีนะผมขายถูกกว่าที่อื่นนะ ไม่เชื่อลองไปหาดูได้เลยไม่มีใครขายถูกกว่าผมแน่นอน ผมนี่ถูกสุดแล้วกำไรบางๆถั่วเฉลี่ยเอาก็ จะเน้นพระย่อยเอาหลักๆกำไรแบบ จินตนาการเอาอะ <laughs> อันนี้ก็จะยาวกว่านะพี่นะ อันนี้3นิ้วนะพี่นะยาวกว่านิ้วนึงนะ 1,800 บาทนะครับอันนี้จะจับแหนเงินนะครับ เอ้ยแหนนาคตรงนี้แต่ปอกเป็นเงินนะครับจับเงินนะครับก็มีแหนนาคตรงนี้นะพี่นะ ด้ามเป็นงานะครับ ดูใบกันนะพี่นะนี่ 1,800 บาทนะครับไม่แพงนะครับ งาเงินนะครับนี่ เป็นไง ดูสิ สวยจดงดงามขนาดนี้ใครจะอดใจไหวนะฮะราคาเย้ายวนด้วยโอ้โห มาองค์นี้ องค์ที่15รายการที่15 1,800 บาท ต่อไป ตากุด หลวงปู่เอี่ยมเหลือ3ดอกนะครับได้มาอยู่นะครับเมื่อเช้า ถ่ายรูปส่งให้ พี่สุรชัยดู อ่ะนี่ องค์ละดอกละ 1,500 บาทนะพี่นะ ดอกละ 1,500 บาทอ่ะมาดูดอก ต้องบอกไงดอกที่16ต้องบอกอย่างนี้อ่ะ ดอกนี้ดอกที่16มาดูดอกที่16นะเวลา FC เลือกจะได้บอกหมายเลขผมมาด้วยนะครับนี่ ดอกนี้ดอกที่16นะครับบุทองคำแท้นะพี่นะบุทองคำแท้นะครับ 1,500 บาทยาวความยาว5นิ้วนะพี่นะยาว5นิ้วนะครับยาว5นิ้วทั้ง3อันเลยนะพี่นะมาดูองค์นี้องค์ที่16กันก่อนนะครับนี่นะครับ ดูเกลียวเชือกนะ1,500 บาทองค์นี้องค์ที่16ต่อไป17 17 1,500 บาท มาดูดอกนี้กันเลย ดอกที่17นะพี่นะนี่ สวยทุกดอกอ่ะผมบอกเลยนะครับนี่ หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะพี่นะได้มาบ้านนี้เขาก็เก็บสะสมไว้เยอะอยู่ นี่อ่ะนี่ประมาณนี้นะดอกนี้ดอกที่17นะ ต่อไปดอกที่18ดอกที่18 1,500 บาท ดู บุทองคำแท้ ดอกนี้เหมือนจะอ้วนๆหน่อยอ้วนนิดนึงเอาไม่ใช่ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะ FC ประมาณนี้เลยนะ FC ดอกนี้ดอกที่18นะครับดอกนี้ดอกที่18 1,500 บาท ต่อไปมาดูองค์ละ500 18แล้วต่อไป19เบี้ย นาคนะครับ นี่เป็นเบี้ยนะครับ เป็นแบบมีจานนะครับหลวง อะไรวัด อะไรนะหลวงพ่ออะไรว่าวัด โปค่ำอะไรนะ อะไรวัดโพปั้มมาหลวงพ่ออะไรสักอย่างนี่แหละนี่ เป็นนาคนะพี่นะ เอาไวๆถูกๆเลยนะ เอาไวๆถูกๆเอาไป500 บาท ราคาเย้ายวนนะบอกเลยรายการที่19นะครับเอาไป500 บาทเบี้ยแก้นะครับนาคนะครับ เอาไวๆแล้วกัน500 บาทเพราะว่าเบี้ยแก้ส่วนใหญ่หาคนชอบน้อยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นลูกสะกดนะครับ นี่นะครับขนาดนะพี่นะนี่ใหญ่กว่าเหรียญบาทนะครับลูกสะกดกระเช้านาคนะครับนี่นะครับกระเช้านาคนะพี่นะลูกสะกดนะครับนี่ดูจานสวยงามมากๆนะครับ กระเช้านาคเอาไป500 บาทเช่นกันนะครับรายการที่20นะพี่นะ เอาไป รายการที่20นะครับเอาไป500 บาท ต่อไปรายการอันนี้รายการที่21นะครับนี่เลี่ยมนาคนะครับมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับ500 บาทอันนี้ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ บลอดยังวิ่งคืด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 อยู่เลยนะรายการที่21นะครับ500 บาทนะพี่นะ ต่อไปปิดตาถักเชือกนะครับ ปิดตาถักเชือกนี้เอาองค์ละเท่าไหร่ดีเอ่ย ปิดตาถักเชือกกะหลวงพ่อเงินถักเชือกเอาไป องค์ละ400แล้วกันนะเอาไปองค์ละ400แล้วกันนะครับ รายการที่22นะครับนี่เป็นปิดตาถักเชือกเก่าๆนะเอาไป400 บาทโอ้โห22 400 บาท ต่อไป23 23 24เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ เอาไป400 บาทนะพี่นะดูการถัก เขาถักเก็บสมัยก่อนนะ องค์นี้องค์ที่23นะครับนี่นะครับ400 บาท ต่อไปครับ องค์ที่24นะครับนี่400 บาทนะพี่นะ โอ้เป็นหลวงพ่อเงินตาพระอินทร์ด้วยนะ นี่เป็นไง โคตรคลาสสิกเลย ได้กระสอบเลยอะแบบองค์นี้องค์ที่24 400 บาท ต่อไปองค์ละ300คู่ละ500นะพี่นะ องค์ละ300คู่ละ500รายการ มีแค่นี้แหละองค์ละ300คู่ละ500นะครับ องค์ที่1นะครับในองค์ที่1นะครับรายการองค์ละ300คู่ละ500นะครับองค์ที่1เดี๋ยวทาดก่อน มา องค์ที่หนึ่งหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับนี่นะครับ05นะพี่นะ องค์ที่หนึ่งองค์ละ300คู่ละ500ต่อไป องค์ที่สองชินราชอินโดจีนครึ่งซีกนะครับ นี่หลังเป็นอกเราแบบนี้นะมียันนะ นี่ องค์ละ300คู่ละ500นะครับองค์นี้องค์ที่สอง องค์ต่อไปครับองค์ละ300คู่ละ500องค์ที่3ก็จะเป็นปิดตานะครับเก่าๆนะครับนี่นะครับเนื้อออกสำริดเลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่3องค์ต่อไปครับองค์ที่4สังกระจายหลวงพ่อดิษนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ต่อไปองค์ที่5จะเป็นพิมพ์เล็กกว่าแต่เนื้อออกไปทางสำริดนะครับชอบเนื้อแบบไหนจัดไปได้เลยองค์นี้องค์ที่5นะพี่นะ นี่นะครับ ไปทางออกสำริด องค์ต่อไปครับ6กับ7ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อาปาเช่นะพี่นะนี่มาดูองค์นี้องค์ที่6นะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดอาปาเช่องค์นี้นะครับองค์ที่6องค์นี้นะครับองค์ที่7นะครับ องค์ที่7จะมีปิดทองนะพี่นะ นี่คลาสสิกแบบนี้หาไม่ได้แล้ว6กับ7ต่อไป องค์ที่8พระชัยนะครับพระชัยนะครับ ไม่รู้หลวงพ่อหลวงปู่บุญหรือเปล่านะพี่นะองค์นี้องค์ที่8นะครับ นี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่9หลวงปู่ทวดดีกว่า นี่เตารีด05สวยๆอีก1องค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่9ต่อไปครับองค์ที่10นะครับ300องค์ที่10 300คู่ละ500ได้นะพี่นะส่งฟรี นี่เป็นปิดตาเขาอ้อนะพี่นะองค์นี้องค์ที่10องค์ต่อไปครับ11 12ก็จะเป็นพระชัยสายใต้นะครับเนื้อสำริดนะครับนี่ดูชอบแบบอ้วน อันนี้ชะลูดนี้อ้วนนะครับมาดู11นะพี่นะนี่ จัดไปได้เลย องค์นี้องค์ที่12นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่13นะครับปิดตานะครับแห่งแดนใต้นะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่13องค์ต่อไปครับ องค์ที่14นะครับ อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับปิดตานะครับสายเขาอ้อนะครับนี่นะครับสมฤทธิ์แก่เงินนะพี่นะองค์นี้องค์ที่14องค์ต่อไปครับองค์ที่15นี่ปิดตา สายใต้เช่นกันนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่16ปิดตาสองหน้านะครับแห่งแดนใต้อีกเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะพี่นะ ปิดพระองค์ไหนบอกราคาบอกหมายเลขมาด้วยนะครับ 0966614848 นะครับ EP นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ